อาทิตย์นี้ตัวตึงอย่างติช่ากลับเสียทรงไม่เป็นท่าเพราะเจอเหตุการณ์แบบนี้
พอสละเพลงดังของคุณทั้งสองคือเพลงนี้
ต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงจะเป็นของเธอเท่านั้น
ใช่ไหมกรรมการ เฮ้ยได้เว้ย
และพบกับความงงขั้นสุดเมื่อแก๊งนานาชาติมาใบ้คำภาษาไทย
พร้อมแล้วเริ่มไป
ซีฟู้ดซีฟู้ด
ไปทะเล
ซีฟู้ดให้มัน
ย่างปิ้งย่างปิ้งซีฟู้ด
ไป
ออกไปออกไป ไปไหน
แล้วก็ตกเขาแล้วก็คำอีสานของคำว่า ไม่ใช่
มาคำไงคำไงไป
อาทิตย์ที่ 20 พฤศจิกายนนี้ 20:45 น.ทางช่อง MONO29